ตอนต่อเข้า
สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างแชมป์พาซ่อม V สอง นะครับ
เบรกธรรมดาครับเบรก
นี้ พามาดู
เอ้าถ่ายสวนกันเลย
ดูครับโปรเจกต์ใหม่ครับ วันนี้จะทำเบรกรถอีแตนนะครับ
งั้นก็ถ่ายนี่ก็ถ่าย ต้องขออภัยในการใช้เสียง <laughs> นี่ครับเบรก
ก็ คันนี้ลูกค้าเอามาให้ทำเบรกครับ เบรก
ธรรมดา
ล้อหน้าข้างซ้ายครับไม่อยู่
ตัวนี้โซรู
อันนี้เป็นอีแตนหกล้อนะครับ
มันเป็นโซรู ถอดออกนะครับ ตัวนี้เป็นโซรูถอดออกจาก
อีแตนหกล้อ ช่วงล่าง
ตัวนี้น่าจะเป็นรถปิกอัพเป็นโซรูก็แบบนี้ก็คือแต่ว่าทำอะไรก็
ตัวนี้คันน่าจะเป็นของเอวนะครับประมาณ
ถ้าจะเอาแบบนี้นะผมแนะนำให้เอาอินเตอร์ดีกว่า
นี่ครับ
เพราะว่ามันแบบนี้มัน
ช่วงล่างตัวนี้มัน
อันนี้ มันเสี่ยงการ
เหมือนจะดูต่ำไปครับ น่าจะเป็นคล้ายๆของรถสี่ล้อนะครับ
เข้า เข้าได้ง่ายตรงนี้จะ
เนี่ย
เพราะว่ามันรับแรงบิดไง ตัวหน้าไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าตัวหน้ามันยิงตรงออกมาจาก
นี่ครับ ชุดดุมเบรก
เกียร์ลูกหน้า
ถ้าของหกล้อผมว่าน่าจะใหญ่กว่านี้ครับ
แล้วมันก็โซโล เฟืองเกียร์ข้างในจะทดแล้วก็ออกมาตัวนี้
คันหน้า ตัวนี้เป็นไดสตาร์ทอยู่ตรงหัวหมูนะครับ
ตัวนี้จะเป็นเกียร์ตัวที่รับน้ำหนักสูงสุดเลยครับ
ปกติไดสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้
ถ้าได้โซโลตัวนี้
ถ้าของหัวรุ่นใหม่ๆนะครับ
จะ
ตัวนี้เป็นเครื่อง อาร์ที
ถ้าตัวนี้แนะนำให้เอา
หนึ่งสี่ศูนย์ พัดนะครับ
อินเตอร์ดู
เฮ้ย ไม่ใช่ครับ อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ ธรรมดาไม่ใช่พัด
หรือจะเอาเกียร์กลาง
ถ้ารุ่นใหม่จะเป็น
เกียร์กลางที่แบบข้ามไม่ได้
พัด พัดบวกนะครับ
วิ่งไปไป ไม่
พัดนี่
น้ำหนักกลางก็ตอบโจทย์ไม่มี
ถ้าคร่าวๆมันน่าจะเป็นแบบ
ไม่มีตัวพวกนี้
กำลังพวกรอบเครื่องมันจะไม่เหมือนกัน
โอ้ วันนี้
นี่ครับ
เกียร์ลูกหน้า
ข้างนี้นะครับที่ลูกค้าว่าไม่อยู่เบรก
เกียร์ลูกหน้านี้
ล้อข้างซ้าย
ผมก็ไม่แม่นนะ
อันนี้ สาเหตุหลักๆก็จะมีลูกยางเบรก
เกียร์ลูกหน้าเกียร์
ไม่ลูกยางเบรกเอ
สร้างมียูทุกมา
ผมก็ว่าล้อไม่น่า
หรืออะไรวะ
โอ้มี มีรอยรั่วซึมอยู่ครับ ตรง
ร้อยสิบ
กระบอกเบรก ก็น่าจะขัดกระบอกเบรกเปลี่ยนลูกยางใหม่
เกียร์ลูกหน้า
ไม่งั้นก็ผ้าเบรกครับประมาณนี้ ล้อหน้า คันหน้าพวกนี้ทำง่ายครับ
เกียร์
ถ้ารถเปียบก็ ถ้าเป็นรถเปียบก็เปลี่ยน
ไม่รู้
เปลี่ยนแค่ตัวนะครับ ถ้าล้อหน้าถ้าเป็นดีดนะครับ
ก็
ดีดก็เปลี่ยน
เหล็กครับเหล็กทั้งหมด
เปลี่ยน
เพราะว่า
ไอ้ผ้าเบรกใหม่ครับ ถ้าเป็นดีดนะ
รถที่ใช้บรรทุกอ้อยเป็นรถที่
เมื่อเช้านั้นผมว่าจะถ่าย Isuzu D-Max ให้ดูครับ ที่เปลี่ยน
รับน้ำหนัก
ผ้าเบรกไป
นะ
ครั้นั้น
ถ้าถ้าถ้า
อาการมันร้องครับผ้าเบรกเขา
แต่ว่านี้ผม
ลูกค้าว่าเหมือนมัน
วางมา
ลูกปืนคลัตช์แตก
วางโซโลบ้าง
รถเปียก
วางคานหน้าคาน
วันนี้ก็เลยได้ถ่ายอีแตนให้ดูนะครับ
พอสอบถาม โทรมาสอบถามได้
นี่เสื้อเพาหกล้อ
ศูนย์เก้าแปด
หกล้อรุ่น
สามเก้า
กลางหรือเปล่า
แล้วก็ถ้าแนะนำ
ร้อยสิบได้หรือเปล่าครับตัวนี้
สูง
นี่ครับ
ว่าการที่ทำสูงแบบนี้
เฟืองท้าย ยังเล็กๆอยู่
เอ่อมันจะ
ตัวนี้เป็น
มันจะโยกแรงเกินครับ
สโลนี่น่าจะเป็นสโลกลาง
มันต้อง
นี่เป็นสโลโฟวินนะ
ถ้าจะทำอย่างนี้ก็คือ
ประมาณนั้น
สร้างเต้าแหนบขึ้นมาใหม่เพราะว่าเต้าแหนบตัวนี้มันยาวทีนี้
ไม่ใช่สโล
ถ้าเราจะยับ
ไม่ใช่สโลปลายเกียร์นะครับคันนี้
เอ่อ ซองแหนบข้างใต้ติดเพลาออกมาอีกมันก็จะ
เกียร์ตัวนี้
ช่องห่าง
เกียร์ตัวนี้น่าจะอยู่กับพวกรถสี่ล้อรถพวกรถเปียบนะครับ
ช่องห่าง แหนบกับ ยางมันก็ แคบเกินเวลา
นี่ครับคันนี้
ปูนกับเวลาขึ้นมาอีก
ตามสภาพครับ ไม่เน้นแต่ง
สีกับยางมันยางจะบาง
ไม่เน้นนี่ครับ
เลยจำเป็นต้องแบบนี้
คันนี้ก็ฤดูกาลเดียวกับทุกอ้อยครับ
ที่ทำนี้ก็คือ
เพราะว่าลูกค้าเอามาให้เช็ค
สร้างเต้าแหนบขึ้นมาใหม่หรือไม่งั้นก็
เตรียม
ขยับ
ขนอ้อยครับ
นี้เข้าไปแล้วก็ใส่แปะข้างบน
อีกไม่กี่เดือนก็
เรียกว่า
น่าจะประมาณเกี่ยวข้าวเสร็จครับ
แข็งแรง เพราะว่า
เคนก็จะเปิดครับโรงงาน
พอ จาก
น้ำตาล ภูเขียว
ออกจากเพลามันก็
ตัวนี้
จะมีช่วง
แหนบก็เป็นแบบนี้นะครับตัวนี้เป็น
ตัวนี้ ตัวนี้ออกมาอย่างนี้มันจะ
ชุดตรงเตงนะครับ
มันจะยาวทีนี้มันจะรับน้ำหนักเต็มๆแต่ว่าถ้าเอาเนี่ย คิดล้อแบบนั้นมันก็
นี่การ การเรียงแหนบก็จะประมาณนี้ครับ
มันก็ไม่ค่อยเชือกคอมันก็ไม่ค่อยรับน้ำหนักเพราะว่า ไปเลยที่แหนบ ออกมาล้อก็
นี่ครับพวกที่
เข้าหากันแต่ว่าถ้าเราขยับแหนบออกมา
รับน้ำหนักของมัน
เชือกคอมันก็จะได้รับน้ำหนัก
เวลาถ้าเราใส่อ้อยเข้าไปมันก็จะ ตัวนี้ก็จะลงมากดก่อน
ก็ประมาณ การ
โอ้ลูกยาง ลูกยางลงตัวนี้
ร้อยสี่พอดี
ลูกยางแท่นตรงแหนบนี่หมดแล้วครับ
แต่ในนู้นมีกว่าไม่ต้องไปใส่
ประมาณนี้ครับพอดี น้ำหนัก
การวางโซก็แต่ว่าแหละถ้าจะใส่ตัวตัวนี้
ก็ถือว่า
แล้วก็โซตัว
ช่วง ล่างวางมาประมาณนี้ผมก็ว่าดีนะครับอีแตน
ก็ไม่ได้ครับ แต่ถ้า ซื้อเกียร์พร้อมโซมาติดกันเลย
ถ้ายาวเกินก็ไม่ดีครับ
ก็ก็ดีครับแต่ว่าตัวนี้ไม่แน่นอนเพราะว่า
มันจะมีเดี๋ยวนี้ ของชัยภูมิดังๆก็
พอตัวเกียร์ใหญ่เข้าช้านะ
อู่
มาชนตัวนี้ตัวนี้จะรับน้ำหนัก
ยกตัวอย่างนะครับก็
ถ้าเราใส่เยอะ
มีอู่อนันต์การช่างครับถ้าอู่ดังๆนะครับแถวชัยภูมิจะเก่งเรื่องรถอีแตนครับต้นตำรับครับ
มันจะ เอ่อ มันจะขาด ตัวหลัง
นี่คัสซีก็ น่าจะเหล็กรางครับ
แบบก็ ประมาณนี้
เหล็กรางหน้าสี่หรือเปล่า เนี่ย
เป็นรถ ที่
ก็
คือว่าเนี่ย
ไม่เห็นมีรอยแตกหักนะครับ
รถ รถบรรทุกอ้อยนี่เป็นรถที่ ใช้น้ำหนักครับบรรทุกน้ำหนักรองรับน้ำหนัก
รถนี่ถ้าอีแตนถ้าเดี๋ยวนี้ถ้าทำใหม่ๆก็จะ น้ำหนักก็จะได้ประมาณ
ที่เราแบบ อ่า
หกตัน
มีแล้วก็มี
เจ็ดตันประมาณนี้ครับถ้าทุกเกินนั้นไม่ได้ครับอีแตน
ร้องได้ที่
ถ้าเป็นเครื่องคูโบต้านะครับ
ด้วย แต่ว่าเราต้องมีบอลหน้าแล้วก็
เป็นเครื่องแบบนี้ ส่วนมากเครื่อง
ไป
ที่เขาใช้ดีๆ
ประมาณนี้อาซีก็
ผมว่าสู้เครื่องยันมาไม่ได้ครับถ้าเครื่องอีแตน
น่าจะ อ่า ก็นะ ซับบน
เพราะว่า
ผมก็มาสาม
รอบนี่มันจะไม่เหมือนกันครับคูโบต้านี่ ถ้าดับมันก็ดับ
ร้อยสิบ
คาตีนนะครับ
ทางหน้า
<laughs> ขออภัยนะครับ ที่พูดจาไม่สุภาพ ถ้าดับก็จะดับคาเท้าเลยครับ
นี้ก็
เพราะตัวนี้มันไม่เหมือนยันมานะครับ เท่าที่ รู้มานะครับ ยันมานี่ มันจะไม่ดับเลยนะครับ มันจะไปเรื่อยๆของมันครับ ใช่ไหมครับช่าง
ใช่ใช่
ยันมาจะประมาณนั้นไหม เพราะว่าคูโบต้าถ้าดับมันก็จะดับไปเลย
นี่ครับ สำหรับใครที่ตามหาความแรง
เอานี่ครับ หาความแรงนะครับ
อืม จัดได้เลย
นี่ครับตัวนี้ครับ
<laughs>
บอกแค่สเต็ปตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอีก พวกนั้นถ้าอยากแรงก็ไปซื้อกาบานาใส่ครับ สปริงครับ มีขายครับ อู่ดังๆ อีแตนก็มี ยกตัวอย่างก็อู่อนันต์การช่างครับ ประมาณนั้นครับ
โอ้ผมก็ได้ผมก็รับต่อ
เอ่ออยู่นี่ก็รับต่อนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไง ไม่แน่ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ต่อจริงไหมนะครับช่าง
ต่อจริง ผมแต่ว่าอะไรของผมไม่ใช่อะไรแท้นะเป็นอะไรเซียงกง
ประกอบเปล่าครับ
รถประกอบ
เหมือนกันครับ อู่ใหญ่ๆก็อู่อนันต์เขาก็ซื้อมาประกอบเหมือนกันครับ แต่ของเขาทำออกมาได้สวยกับเพ้นลาย
แต่ว่าไม่มีลายดิ ทำแบบนี้ให้
แต่อันนี้เน้นแบบบ้านๆใช่ไหมครับ
อืมทำแบบนี้ให้ได้ไม่เน้นลาย
ครับ
สีเรียบ
คัดซีตัวนี้น่าจะ เหล็กรางหน้าสี่
เหล็กกลางหน้าห้า
หน้าห้าหรือหน้าสี่
หน้าห้าซับ
หน้าประมาณหน้าห้าประมาณนั้น
แล้วก็ วางหน้าสามซับบน
คานนี่มันเป็นคาน
คานหน้าอีซูแปดห้า
มัน มันเท่าของรถนั้นไหมของรถอะไรที่ว่า
รถส้วม
รถดูดซ่วม
อีซูแปดห้า
เพราะว่าถ้าของหกล้อมันจะใหญ่กว่านี้นะ
เฟืองเฟืองท้ายนี่ของ
เฟืองท้าย
ร้อยสิบ
อีซูร้อยสิบ
นี่
เครื่องก็นี่แล้ว
นี่จุดสังเกต ถ้าเป็น ของหกล้อนี่
อ๋อ
ดุมตรงนี้จะไม่โผล่มาขนาดนี้
อ๋อสง
แล้วก็
ใช่ใช่ใช่
น็อตจะใหญ่
ตัวนี้
แล้วก็น็อตตัวนี้จะใหญ่ ตัวนี้น็อตเล็ก
อ๋อใช่ น็อตตัวนี้มัน
แล้วก็จะมีห้า
ถ้าปกติของหกล้อมันมันจะมีกี่น็อต
ห้าน็อต ห้าน็อต
ห้าน็อตอันนี้
ตัวนี้หก
อันนี้หกใช่ไหม
ก็ใหญ่ตัวกว่านี้ ถ้าเป็นของหกล้อนะ
อืม นี่ครับ อันนี้ก็ชุดตรงเตงหน้าครับเนียบหน้า คัดซีตัวนี้ผมก็ว่าดีนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่ว่าถ้าพูดถึงมันก็ มันเป็นก็ซีเหล็กราง
อืม
เวลาบิดปุ๊บ
ถ้าบิดนี่
มันจะไม่ค่อยคืน
เออแต่ก็เห็น
เพราะว่าคัสซีไม่มีรูเลย
เห็นเหมือนในข่าวนะที่ว่าเขาว่ามันหักตรงนั้นใช่ไหม
มันก็อยู่กับ การใส่
ที่เขา ที่เขาว่ามันหักอยู่ตรงนั้น ช่วงนี้ใช่ไหมที่ว่ามันหัก
มันอยู่กับ มันอยู่กับการใส่อ้อย เพราะว่า
น่าจะประมาณช่วงนี้
นี่ผมจะอธิบายให้ฟังก็คือ เนี่ย ช่วงเพลาเพลาล้อเนี่ย
ครับ
ถ้าเราเอาไป ข้างหลังเยอะเนี่ย น้ำหนักจะมากดอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เพราะว่า
หมายความว่าถ้าเราขยับเฟืองท้ายใช่ไหมไปข้างหลังเยอะ
อ่าไป ไปข้างหลังเยอะเนี่ยน้ำหนักจะมากดอยู่ช่วงนี้
กดช่วงนี้
แต่ว่าถ้าเอาตัวนี้
เอ้าแล้ว
คานท้ายเนี่ยเฟืองท้ายเนี่ย
แล้วเฟืองท้ายประมาณนี้พอดีไหมถ้าเอาถ้าเอาไว้ช่วงนี้
ประมาณนี้ก็ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม
ถ้าเอามาข้างหน้า มันจะมาน้ำหนักจะลงที่นี่
อ๋อถ้าเอามา
นี่ อ่าน้ำหนักจะลงที่นี่แล้ว
ข้างหน้า
แล้วน้ำหนักมันจะ
มันจะลง แล้วมันจะสมดุลสมดุลกัน
คล้ายๆว่าเออสมดุลกัน มันจะมากดที่ตรงนี้ล้อ
ถ้า ถ้าตัวนี้เราทำไม่เสมอกันมันก็จะ
ล้อหลัง อืม
มาช่วงนี้ใช่ไหม
มาช่วงนี้เยอะ
ลงช่วงนี้เยอะ
อืม
อ๋อที่ว่าสาเหตุหลักที่มันหัก
สาเหตุมันอยู่กับตัวนี้ด้วย
แต่พูดถึง บางเจ้าเขาก็เอาคัสซีรถนี่นะตัดมาทำ
ดีเพราะว่า
ทำรถอีแตน
การช่วงบิดตัว
เพราะว่าบิดตัว
ของคัสซีนี่ จะดีกว่าเพราะว่ามันมีรูเลยแต่นี้ไม่มีรูคือบิดแล้วบิดเลย
อืม อ๋อบิดแล้วก็คือเรียบร้อย
อ่าคืนยาก
มันก็เหมือนอย่างนั้นเนาะที่ว่าเป็น
เหมือนว่าน่ะสังเกต
เหมือนเหมือนเหมือนรถสิบล้อใช่ไหมที่ว่า
อ่า
ฮีโน่ที่เขาเจาะมา ที่เขาเจาะมาหลายๆรูใช่ไหม ฮีโน่
ตัวนี้สังเกตไหม
เท่าที่รู้มาฮีโน่ที่เขาเจาะมาเยอะๆก็คือว่าการบิดตัวแล้ว
อ่าการนี่แหละ การบิดตัว
แล้วมันก็จะนิ่มด้วย
สังเกตไหมถ้าเนี่ยรถเหล็กหมดทั้งทั้งทั้งคันแบบเนี้ย
ครับ
ถ้าบิดนิดเดียวคือคว่ำเลย มันเหมือนไม้เลยถ้าตรงไม้นี่
อ๋อ
เวลาบิดตัวเนี่ยมันจะมันจะมามันคล้ายๆว่ามันจะไม่ดึงคัสซีคัสซีจะบิด
อ้าวปกติเขาลองไม้ไม่ใช่เหรอ หรือยังไงเดี๋ยวนะ
อ่า ไม่ไม่ถ้าเนี่ยตรงตรงตัวนี้เป็นไม้เนี่ย
อ๋อ
คัสซีจะบิดได้เยอะกว่า
ตรงตัวนี้เขาเรียกตรงตรงตัวนี้เป็นไม้
มันจะอิสระกว่าแต่ว่าถ้าเป็นเหล็ก เราเชื่อมดิ พอเชื่อมติดกันแล้ว คัสซีไม่มีช่วงบิดก็คือถ้าเอียงนิดเดียวคือไปเลย
ไปทั้งคัน
คว่ำ
เอาผมว่าน่าจะเอาคืนยากอยู่ถ้าไปเนาะ
อืม นั่นแหละ ถ้าเป็นไม้อ่ะรถผมอ่ะหกล้ออ่ะ
อ๋อเหมือนอยู่ไปดูได้ครับในช่องช่องช่องทีมงานรถไถซิ่งใช่ไหม
เป็นไม้หมดอ่ะ ถ้าเป็นไม้เนี่ย
ทีมงานอะไรทีมงาน
รถไถซิ่งเนี่ย
ทีมงานรถไถซิ่งนะครับ
ถ้าเป็นไม้เนี่ย ช่วงบิดตัวของคัสซีมันจะทำงานเต็มที่แต่ว่าถ้าเป็นเหล็กเนี่ยมันจะดึงกันไว้หมดเลย
ครับ อ๋อ
มันจะบิดได้นิดเดียวพอบิดได้นิดเดียวปุ๊บ ไปเลยทีนี้รถอ่ะ
ตัวนี้มันก็ถ้าอยากดีก็ต้อง อยากดีต้องเอาทำตัวนี้ทำตรงเป็นไม้เนาะ
ตัวนี้เป็นไม้
ผมว่า ตัดเหล็กออกหมด
แต่ว่ามันก็ไม่แข็งแรงหรือ หรือไม่ต้องเชื่อม ใช้น็อตขัน
น็อต
น็อตดีกว่า
ไม่แน่
อืมใช้น็อตดีกว่าไม่ต้องเชื่อม
ไม่แน่
แต่ว่าแบบนี้ก็ดี
เอ้า
work เหมือนกันเพราะว่า ถ้าดูดีๆเนี่ย เหล็กตัวเนี้ยถ้าถ้าถ้าไม่อยากเชื่อม ถ้าอยากเชื่อมตัวนี้ ด้วยความแข็งแรงเนี่ย เหล็กตัวเนี้ย ไม่ต้องเชื่อมติดกับคัสซี เอาสแลกขันดีกว่า มันจะ
ครับ
ยืดหยุ่นได้ดี อ่าแค่นี้แหละ
ครับวันนี้ก็ ขอบคุณโอ้ผู้บรรยายครับวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ